ปากไม่แดงไม่มีแรงเดิน ขนตาไม่งอนไม่มีแรงสอน
ใครคะขนตาไม่งอนไม่มีแรงสอน
คุณครูสุนิต
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คนเดียวไหมคะ
ชอบ เวลาเบอร์หนูชอบพูดคนเดียว และแม่ก็ถามว่าหนูคุยกับใคร หนูไม่ได้หนูก็ตอบว่าหนูไม่ได้คุยกับใครหรอกแม่คุยคนเดียว
อ๋อแล้วหนูเบอร์เรื่องอะไร
เบอร์เรื่องคุยคนเดียวนี่แหละ
อ๋อ คุยคนเดียวส่วนมากเรื่องอะไรคะ
เรื่องว่ากินข้าวหรือยัง
อ๋อเรื่องอะไรอีกลูก
แล้วก็เรื่อง ว่า หนูก็พูดหลายเรื่องอะค่ะ
เหรอคะ
พูดหลายเรื่องมาก
ตอนไหนหนูจะนอนเนี่ย
หนูไม่ง่วงหนูเขียนหนูระบายสีอยู่
จ้า ใครวาดให้อันนี้
คุณครูสุนิต
คุณครูวาดให้ให้หนูระบายสีใช่ไหมคะ
ใช่
เดี๋ยวต่อไปหนูก็ระบายสีเองเนี่ยแล้วเพื่อนเขาจะว่าเราไหมเนี่ยเราไม่นอนแต่เพื่อนเพื่อนนอนน่ะลูก
ไม่น่าจะว่านะคะเพราะว่าเพื่อนๆก็ไม่เห็นเรา
ว่า เพื่อนเพื่อนไม่เห็นเราเหรอคะ
ไม่เห็นเขาหลับตากันหมดแล้ว
เขาหลับตากันหมดแล้ว แล้ววันพรุ่งนี้หนูจะนอนไหมเนี่ย
ไม่น่าจะนอน
เอ้าทำไมล่ะ เด็กที่ไม่นอนจะไม่แข็งแรงนะลูก
คน ไม่ง่วง
คนไม่ง่วงอยู่บ้านหนูนอนไหมเนี่ย
นอนนะคะ
เหรอคะ เนี่ยเพื่อนเขาจะว่าอะไรไหมเนี่ยหนูไม่นอนเนี่ย
ไม่ว่านะคะ
เอ้าคุยกับเพื่อนยัง หนูคุยกับเพื่อนยัง
คุยแล้วคุยตอนตื่นน่ะ
เหรอเพื่อนว่าไง
คุยตอนยังไม่ได้นอนน่ะ
เหรอคะ
ใช่
เพื่อนบอกว่า
เพื่อนบอกว่าคุยได้
คุยได้ไม่ต้องนอนเพราะว่าข้าวหอมคิดถึงแม่อยู่เหรอคะ
ใช่
แล้วตอนไหนจะหายเลิกคิดถึงแม่
เดี๋ยวเราแม่มารับก่อน ถ้าแม่มารับก็หายคิดถึงเลย
หายคิดถึงเลยเหรอคะเอาโอเคนะคะ
โอเคค่ะ
เอาให้แม่มารับกี่โมงคะ
ให้แม่มารับก่อนเพื่อนๆคนที่ยังไม่ได้กลับบ้านอ่ะ
เอาก็มารับพร้อมเพื่อนๆไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้
3:30
เพราะว่าแม่ต้องมารับหนูก่อน
ทำไมคะ
เพราะว่าหนูยังไม่ได้กินข้าวไง
กินข้าวอะไร
เอ้า ก็แม่ต้องกลับ ไปรับหนูมากินข้าวอีกเพราะว่าหนูหิว
ข้าวเที่ยงก็กินแล้วเนี่ยกล้วยก็หมดไป4 ลูก <laughs> หิวข้าวเย็นนี่
หิวข้าวเย็น
โอเคโอเค
เพราะว่าหนูต้องกินข้าวเย็นด้วยเพราะว่าแม่ไปรับหนู
จ้ะ ทีนี้น่ะคุณแม่บอกว่าต่อไปข้าวหอมต้องนอนเหมือนเพื่อนแล้วแม่ถึงจะมารับก่อนเลย ตกลงไหมคะ
ตกลงค่ะ
เริ่มวันไหน
เริ่มวันไหนก็ได้อะที่หนูง่วง
เอาวันพรุ่งนี้ล่ะ
วันพรุ่งนี้หนูก็ง่วง
เริ่มพรุ่งนี้เลยนะคะ
ค่ะ
สัญญานะ
ค่ะ
โอเคนะ
โอเคค่ะ